คำนี้ถ้าให้คนไทยพูดก็คือ mayo mayo ถูกไหม ถูกสไตล์คนไทย เพราะอะไรคะ คนไทยออกน้ำหนักเสียงของพยางค์เท่ากัน ถ้าคุณดูจาก IPA ก็คือ เม โอ พยางค์แรกคือสระ A เม พยางค์ที่สองแค่เสียง O เฉยๆ ก็คือ O อ้าว แล้วดูการเขียนก็ mayo ไม่ใช่เหรอ แล้วตัว Y หายไปไหนอะ ตัว Y ในคำนี้เป็นสระนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าตัว Y ตามหลังตัว A หากตัว Y ที่เป็นพยัญชนะต้องเป็นแบบนี้ yes ฉะนั้นตัว Y ก่อนตัว E แล้วก็ต่อด้วยตัว S yes ฉะนั้นคำนี้คนอเมริกันจะออกว่า mayo mayo คุณจะเห็นปากครูพี่อรจู๋เข้าไป ไม่ได้ออกว่า mayo ใช่ไหม mayo mayo อันนี้เขาพูดรวมกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือ mayo โอเค เช่นคำว่า mayo stand mayo stand ซึ่งคนไทยเรียกว่า mayo stand โอเค ตอนนี้ครูพี่อรจะให้คุณฟังที่ฝรั่งพูดคำว่า mayo stand กับ mayo ที่แปลว่า mayonnaise เพราะว่า mayonnaise นี่เป็นฉบับยาวเกินไปสำหรับคนอเมริกัน แต่คนอเมริกันพูดแค่ว่า mayo mayo โอเค อ่ะ ไปฟังดูนะคะ
Of the doctors. And the Mayo stand is. And the Mayo stand is what of the doctors. And the Mayo stand of the doctors. And the Mayo stand.
Enough layer of mayo that I can stand up my hot dog.
The mayo. The dearth of mayo.
The two ingredients that will cheese and mayo. The two ingredients and mayo. The two ingredients and mayo. The
Bring it onto the Mayo stand. Table and bring it onto the Mayo stand. Table and bring it onto the Mayo stand.
การที่คุณอยากจะรู้ว่าคุณออกเสียงตัวนี้เป็น male ดูจากคำนี้ที่แปลว่าผู้ชาย male เพราะว่ามีตัว L เป็นตัวสะกดปิด ฉะนั้นตัวนี้เป็น male ที่สะกดด้วยตัว L แล้วเขาใช้สไตล์ของ Magic E หากตัว E อยู่ข้างหลังจบแบบนี้ แล้วสระที่มาก่อนเขาแบบนี้ คือตัวไหนออกเสียงนั้น เนื่องจากตัวนี้ออกเสียง A ฉะนั้นจะต้องเป็นสระ A คือ male เขาเรียก Magic E ถ้าคุณอยากจะดูการออกปาก male male เห็นไหมคะ ฉะนั้นครูพี่อรตีลิ้นขึ้นข้างบนในคำว่า male โอเค ถ้าเป็น mail o ปากครูพี่ออนจะเป็นงี้ก็ Mayo นะ Mayo เนี่ยปากครูพี่ออนจะห่อเข้ามา mail mail แล้วครูพี่ออนก็เปิดออก เพราะว่าสระโอมันเกิดจากถ้าเป็นของคนอังกฤษก็เกิดจาก schwa แล้วก็จบด้วยสระอุ ฉะนั้นก็จะเป็น o o mail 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 โทษทีนะคะ ออกเป็น mail mail เห็นไหมคะ แต่คำนี้มันจบด้วยตัว L คุณจะต้องเป็น mail คุณตีลิ้นขึ้นมาเสียบไว้หลังฟันบน mail mail ซึ่งตัว L เสียงเขาคือ O ถ้าอยู่ข้างหลังเป็น dark L mail mail โอเค อ่ะ คุณมาดูคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ mail mail ที่แปลว่า เมลจดหมายนี่แหละ mail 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 เหมือนกัน อันนี้ก็ mail อันนี้ก็ mail แต่ลิ้นคุณต้องแตะขึ้นข้างบน mail mail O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  mail mail โอเค ส่วนคำนี้เขาใช้สระทีมก็คือมีตัว A ออกมาก่อนแล้วก็ตัว I ตามหลัง สระทีมหากตัวไหนมาก่อนออกเสียงตัวนั้น ในตัวนี้ตัว A มาก่อนออกเสียงตัว A ก็คือ mail ตีลิ้นข้างบน mail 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 มาดู Mayo mail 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 โอเค อันนี้ง่ายนิดเดียวอ่ะไปฝึกเอานะคะ